存于虚实之间。
人分善恶。
闭嘴！还想狡辩？就是。
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาขอเปิด 4 ซีรีส์จีนที่เลื่อนออกอากาศอย่างไม่มีกำหนดนะครับ เลื่อนแล้วก็เลื่อนอีกนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะได้ดูหรือเปล่านั่นเอง ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ ปรปักษ์จำนน เป็นเรื่องราวของเสี่ยวเฉียว หรือหมานหมานลูกสาวตระกูลเฉียว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหญิงงามเมืองล้ม และเป็นหญิงสาวที่เฉลียวฉลาดและรักครอบครัวมากนะครับ แต่ก็มีเหตุผลบางอย่างทำให้เธอต้องสลับตัวกับลูกพี่ลูกน้องของเธอแต่งงานเข้าตระกูลเว่ย อย่างท่านเว่ยโหหรือเว่ยเซ่า ท่านโหสุดดุร้ายนะครับ ที่มีปมเกี่ยวกับตระกูลเฉียว เมื่อทั้งคู่เจอหน้ากันและแต่งงานกันมาด้วยความเกลียดชังและเกลียดแค้นทำให้เสี่ยวเฉียวเจอแต่ความทรมานทั้งกายและทางจิตใจนะครับ ตั้งแต่ที่เธอเดินเข้ามาในตระกูลเว่ย แต่เวลาผ่านไปเสี่ยวเฉียวก็ค่อยๆนำความดีเข้าแลกทำให้ท่านโหค่อยๆใจอ่อนลงและเห็นใจ แพ้ความดีของเธอทำให้เขาค่อยๆมีใจและห่วงใยหญิงสาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยาของเขานั่นเอง จากท่านโหสุดแสนจะเย็นชาและดุร้ายก็กลายเป็นคนคลั่งรักและห่วงภรรยาสุดๆเลยนะครับ และนอกจากที่ดุดันเรื่องรักและท่านโหยังดุดันเรื่องการรบในสนามอีกด้วย มีเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองแคว้นต่างๆที่ทำให้เขาและเธอแยกจากกัน เพราะด้วยหน้าที่นะครับ ด้วยความดุดันของเขาก็ทำให้แคว้นต่างๆ ต่างก็เกรงกลัวท่านโหเป็นที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องราวความรักที่ปมความแค้นนี้ ท่านเหากับหมานหมานจะผ่านไปได้อย่างไรก็ต้องไปรอติดตามชมกันในซีรีส์ในเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้นั้นจะได้ดูเมื่อไหร่ หรือว่าจะไม่ได้ดูแล้วก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ คนที่มารับบทเรื่องนี้ก็ได้หลิวอีหนิงรับบทเป็นเว่ยเซ่า ท่านโหผู้เย็นชา ทายาทเพียงคนเดียวของสกุลเว่ย เก่งและดุดันเรื่องการรบและต่อสู้มากเลยทีเดียว เขามีปมที่สุดแสนจะเจ็บปวดกับตระกูลเฉียวนะครับ ส่วนนางเอกก็ได้ซ่งจูเอ๋อรับบทเป็นเสียวเฉียว หรือหมานหมานลูกสาวตระกูลเฉียว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหญิงงามแห่งเมืองล้ม และเป็นหญิงสาวที่เฉลียวฉลาดและรักครอบครัวมากนะครับ ก็ต้องแต่งงานมาเป็นภรรยาของเว่ยเซ่าชายที่สุดแสนจะเย็นชานั่นเองนะครับ เรื่องที่ 2 ล่าปีศาจพิฆาตรัก ก็เป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญและโรแมนติกกำกับโดยหลินวีเฟินซึ่งก็นำแสดงโดยเหรินเจียหรุนและซ่งจูเอ๋อนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่องปันเซี่ยของปันเหวิงปันเมยนั่นเอง ก็จะบอกเล่าเรื่องราวความรักโรแมนติกของเสวียนเย่นักจับปีศาจลึกลับและหญิงสาวชื่อปันเซี่ย คนสองคนประสบกับคดีแปลกประหลาดที่ยังไม่ได้ไขในโลกที่สัตว์ประหลาดและมนุษย์อยู่ร่วมกันนะครับในเมืองกวางเผิงที่พลุกพล่านมนุษย์และสัตว์ประหลาดอยู่ร่วมกัน สัตว์ประหลาดเก่งในการซ่อนตัวและแกล้งทำตัวเป็นมนุษย์ แต่กลับไม่ถูกจับได้ ปันเซี่ยลูกสาวเศรษฐี ซึ่งก็รับบทโดยซ่งจูเอ๋อมีดวงตาแปลกๆคู่หนึ่งนะครับ และเธอก็มักจะมองเห็นเงาเหล่านั้นบ่อยๆด้วยเหตุนี้ ไม่ว่าเธอจะทำตัวดี ว่านอนสอนง่ายและมีสัมปชัญญะดีเพียงใด เธอก็ยังถูกเรียกว่าเป็นบ้าอยู่นั่นเองนะครับ ลับหลังปันเซี่ยเปิดโปงความลับที่ว่าพี่สะใภ้ของลูกพี่ลูกน้องของเธอเป็นปีศาจและดึงดูดให้เธอถูกตามล่านะครับ และนั่นก็ทำให้เธอได้พบกับซุนเย่ซึ่งก็รับบทโดยเหรินเจียหรุนผู้จับปีศาจซุนเย่จูบดวงตาของปันเซี่ยเบาๆทำให้เธอมองเห็นโลกที่มนุษย์และสัตว์ประหลาดอยู่ร่วมกันได้อย่างชัดเจน หลังจากที่พวกเขาตรวจสอบเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายในเมืองกวางผิง เช่นการคืนชีพของปี้เสวียน การเปลี่ยนแปลงของแมวเก้าชีวิต ภาพรุ่งอรุณของฤดูใบไม้ผลิในกวางผิงนะครับ และก็การกลับชาติมาเกิดใน1วัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆทุกวัน แต่ความลับที่เสวียนเย่แบกรับเอาไว้กลับผลักดันปั้นเซี่ยออกไปครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ เพราะเขาค่อยๆค้นพบว่าแม้ว่าเขาจะเป็นผู้จับปีศาจแต่เขาก็อาจจะเป็นปีศาจด้วยซะเองนั่นเองนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ถูกเลื่อนออกอากาศมาแล้วหลายครั้งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ชมกันหรือเปล่านะครับ เรื่องที่ 3 พานพบอีกครายามบุผาโปรยปลายนะครับ ก็เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคเทพเซียนโรแมนติกดราม่า มีจำนวนทั้งหมด 36 ตอน ก็จะบอกเล่าเรื่องราวของนางเอกพูดตัวน้อยๆ พลางลางน้อยๆ ไม่มีลำดับขั้นตำแหน่งอะไรที่ใหญ่โตนะครับ แต่นางเอกตกหลุมรักพระเอกที่เป็นเทพเซียน ราชาแห่งสวงสวรรค์ด้วยความที่นางเอกเป็นผู้ตัวเล็กๆ มักมีความไร้เดียงสา ไม่ค่อยรู้กฎระเบียบอะไรมากมาย จึงได้ไปสารภาพรักกับพระเอกกลางงานสำคัญบนสวรรค์นะครับ และบอกว่าอยากแต่งงานกับพระเอกมาก จนเหล่าเทพในงานงงกันไปเลย และเซียนบางองค์ก็หัวเราะเยาะว่านางเอกไม่เจียมตัว พระเอกจึงบอกให้นางเอกไปบำเพ็ญเป็นเซียนก่อนค่อยมาแต่งงานกันนั่นเองนะครับ นางเอกก็รับปากด้วยความไร้เดียงสาของนาง ก็ไปตั้งใจบำเพ็ญตนเป็นเซียน ส่วนพระเอกก็แค่พูดไปงั้นๆนะครับ ไม่ได้สนใจอะไรเลย ผ่านไป 500 ปี นางเอกก็กลับมาทวงคำสัญญาที่พระเอกให้ไว้ แต่กลับต้องตับพังผิดหวังนะครับ เพราะพระเอกกำลังจะแต่งงาน นางเอกก็หัวใจสลายละทิ้งวิถีเซียน สละทิ้งทุกอย่างที่ทำมาไปหมดนะครับ เพราะไม่สนใจอะไรเลย แล้วอยากจะลืมเลือนเรื่องราวบ้าๆพวกนี้ จึงไปเวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์หลายภพหลายชาติ จนพระเอกรู้สึกผิดจนได้คอยช่วยเหลือและคุ้มครองนางเอกในทุกๆชาติที่นางเอกเกิดอยู่บนโลกมนุษย์นั่นเองนะครับ พระเอกก็เริ่มใจหวั่นกับนางเอกแต่ก็บอกใครไม่ได้ เรื่องราวของคนทั้งสองจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะได้ดูในซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ท่านผู้ชมและแฟนคลับตั้งตารอกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนพระนางเรื่องนี้ก็ได้หลิวเสวยอี้มารับบทจินซิ่วนะครับ ส่วนนางเอกก็ได้หยวนปิงเหยียนรับบทหงหนิงนะครับ เรื่องที่ 4 จอมใจท่านอ๋องใครก็ห้ามแตะผลิตโดยค่ายอ้ายฉีอี้ ก็เป็นซีรีส์ระดับ S เลยทีเดียวนะครับ สร้างจากนิยายเรื่องที่แปลเป็นไทยในเรื่องเดียวกันนี้แหละครับ ก็จะเป็นเรื่องเขาคือเทพสงครามผู้ไร้พ่ายอ๋องเก้าแห่งเปยมู่ผู้ปกครองใต้ล่านะครับ และเขาก็มีอีกสถานะหนึ่งก็คือเด็กกำพร้าของราชวงศ์จักรพรรดิตีอู่หยา ประมุขแห่งเทียนจน ผู้เย็นชาและรักอิสระ ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อได้พบกับเฟิงซิงฮวน บุตรสาวนอกสายตาของตระกูลเฟิงนะครับ ที่ร่ำเรียนวิชาแพทย์มานับ10 ปี แต่เพื่อเอาตัวรอดกับอันตรายนางจึงแสร้งเป็นคนโง่สำหรับเขาแล้วนางเป็นเหมือนดวงตะวันที่ฉายความอบอุ่นเข้าสู่กลางใจอันเหน็บหนาวของเขานั่นเองนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่ท่านผู้ชมและแฟนคลับเสียดายกันเป็นอย่างมากนะครับ คาดว่าน่าจะไม่ได้ดูแล้วนั่นเองนะครับก็ตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับ จนมาถึงเดี๋ยวนี้ข่าวคราวก็เงียบหายไปนะครับ ไม่เห็นมีวี่แววว่าจะฉายหรือจะทำยังไงอีกต่อไปเลยนะครับ คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าสีเรื่องนี้ไม่ได้ on air และ แฟนคลับก็เฝ้าตั้งตารอกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ